สวัสดีจ้า แม่ยายทิพย์มาแล้ว มื้อนี้ฝนตก ตกแต่เมื่อวานนี่แหละจ้ะ พู้นเห็นบ่พี่น้อง ผักตำลึง ยอดงามงาม ยายทิพย์กำลังเก็บผักตำลึงจ้า เก็บบ่ทันได้ได้หลายดอกจ้ะ กำลังเริ่มเก็บ พู้นอยู่สูงๆ พู้นพี่น้อง ผักตำลึงในสวนจ้า ยอดงามๆ พี่น้อง อยู่สูงๆ พู้น ขึ้นอยู่ในสวน อยู่เทิงต้นบักม่วงเด้อจ้ะ พู้น จ้ะพี่น้อง ยอดอ่อนๆ จ้า เอาไปต้มจืดก็ได้เด้อพี่น้อง จ้ะ เอาไปต้มจืดก็ได้ เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วก็ได้จ้าทุกคน จ้ะ ยอดงามๆ ยอดสวยๆ ยอดงามๆ พู้นพี่น้อง ยายทิพย์เห็นแล้วยายทิพย์ละสะออนจ้า ยอดงามๆ ยอดสวยๆ จ้า เป็นตาออนซอนเนาะ มีผู้ใดอยากมักบ่น้อ มีไผมักผักบ่น้อ บ่แม่นมีแต่ยายทิพย์นี่บ่จ้า มักผักผู้เดียว นี่ยอดงามๆ ยอดใหญ่ๆ จ้ะทุกคน ยอดสวยๆ จ้า ยอดใหญ่ๆ ยอดงามๆ ผักตำลึงจ้า ภาษาอีสานเอิ้นผักตำนิลเด้อ ภาษาภาคกลางเพิ่นเอิ้นผักตำลึง จ้ะ เก็บไปเก็บมาก็สิได้เป็นกำบักใหญ่แล้วเด้พี่น้อง ผักริมรั้วปลอดสารพิษจ้า ผักริมรั้วปลอดสารพิษ ผักตำลึงหรือผักตำนิล ยอดใหญ่ๆ ยอดอวบๆ จ้ะทุกคน ตำลึงนี่เพิ่นมีตำลึงผู้ตำลึงแม่เด้อจ้ะ ตำลึงตัวผู้ ตำลึงตัวเมีย ถ้าใบแบบนี้เพิ่นเอิ้นใบตำลึงตัวเมียจ้า ถ้าตำลึงตัวผู้สิเป็นแบบนี้เด้อจ้ะนี่ นี่ใบตำลึงตัวผู้จ้า ใบตำลึงตัวผู้ แต่ถ้าใบอย่างนี้จะเป็นใบตำลึงตัวเมียนะคะ บ่คือกันเด้พี่น้อง อันนี้ถ้าผู้ใดกินเข้าไป ถ้าผู้ใดท้องบ่ดีก็ระบายท้องจ้ะ ท้องเสีย นี่ตัวเมียเพิ่นสิเป็นใบจั่งซี้ ตัวผู้สิเป็นใบจั่งซี้จ้า ตำลึง ใบตำลึงใบผู้ใบแม่ จ้า พู้นอยู่สูงๆ พู้น ยายทิพย์ขอโตเก็บผักก่อนเด้อจ้ะ ถ่ายทั้งถ่ายทั้งเก็บ มันเลยบ่สะดวกปานใด ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย